องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาค่ะได้จัดพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่อาคารชาติชายฮอลล์สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ดร.ยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาเพื่อพัฒนาศักยภาพกีฬานักเรียนของโรงเรียนในสังกัดทั้ง ห้าสิบแปด แห่งสู่ความเป็นเลิศพร้อมเฟ้นหาตัวแทนนักกีฬาร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบคัดเลือกระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อีกทั้งยังสอดคล้องนโยบายจังหวัดที่ต้องการผลักดันโคราชเมืองกีฬา โดยการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะคะเริ่มทำการแข่งขันอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า กรกฎาคมนี้ค่ะ ซึ่งก็จะมีการคัดเลือกระดับโรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาทั้งหมด ห้าสิบแปด โรงเรียนในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันระดับจังหวัดในวันดังกล่าวข้างต้นค่ะโดยจะทำการแข่งขันทั้งสิ้น สิบเอ็ด ชนิดกีฬานะคะ ทั้งนี้หลังจากเสร็จสิ้นพิธีเปิดการแข่งขันค่ะก็มีการแข่งขันคู่พิเศษระหว่างทีม วี ไอ พี อบจ.โคราชค่ะที่นำทีมมาโดยนายวีรชาติทุ่งไผ่แหลมรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาพบกับทีมช่องสามนะคะโดยเป็นทีมไรเดอร์นะคะที่นำทีมมาโดยเกรทวรินทร์แล้วก็ทีมช่องเจ็ดใช้ชื่อทีมว่าทีมหนุมานออลสตาร์นำทีมมาโดยน้ำระพีพัฒน์นะคะซึ่งก็ มาสร้างความสุขให้กับผู้ที่เข้าร่วมในพิธีเปิดการแข่งขันเป็นอย่างมากค่ะ